อันนี้ก็มาอีกโซนหนึ่งเป็นโซนรองเท้าแยะเลยรองเท้าแตะ ปะ โซนแบบรองเท้าแตะใครอยากขายรองเท้าอะไรแบบไหน มีอะไรบ้างรองเท้าอ้าวเจ้าของไหน รองเท้าแตะรองเท้ายางนะครับโซนนี้ ปาล์มลองถามราคาเลยไม่แพงหรอกดูได้ นี่รองเท้าอะไรวะเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไร
ที่ว่าแบบที่ชูเอามาขาย
ใช่เหรอ ดูไม่เป็นรองเท้าพวกนี้ แต่รู้ว่าเนี่ยเป็นรองเท้ายางเป็นรองเท้าสไตล์อะไรเลยไม่รู้ส่งอะไรนะ อันนี้ก็เวิร์ดก็แวนกัน ใครที่ชอบเวิร์ดสไตล์แวนหรือรองเท้าแตะที่ติดยี่ห้อนะ มาดูได้เลยมาคัดเองอย่าผ่านกทม รองเท้าสไตล์นี้ เยอะแยะมากมาย แม่ค้าไปไหนอะ เอ้นี่ส่งเท่าไหร่
ของลงครับ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เออไม่เป็นไร
ลงไปไหนครับ
ไม่เป็นไร อ๋อพ่อค้าไม่อยู่อ่ะพอดี เท่าไหร่นะ ส่ง60 บาทเองอ่ะถูกมาก พรุ่งนี้ส่ง60นะจะติดยี่ห้อนอกหมดเลยใช่ป่ะส่ง60มาเกตเมื่อกี้ลูกค้าบอกเนี่ย
แต่ละดาวคูเดียว
ก็ได้ซื้อถ้าซื้อคู่เดียวน่าจะประมาณ 100เขย่า
ถามมันหน่อยดิ อุ้ยร้อยเนี่ย
ใครจะใส่
ให้ความใส่
โอ้ถามก่อนเดี๋ยวมันซื้อเปล่า เดี๋ยวก็ไปทะเลาะกันอีกเดี๋ยวไปขับรถแว่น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 อยู่รอบมออีก โอเคอันนี้เป็นรองเท้าแตะนะนี่แนะนำร้านนี้เห็นปะในโซนนี้เป็นรองเท้าหมดเลยเนี่ยส่ง60นะรองเท้าทุกชนิดนะส่ง60 60แต่ถ้าเป็นรองเท้ายางอาจจะถูกกว่านะ ดูอันนี้แนะนำนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้ามาดูเองเลยแล้วกันบ๊ายบายน้อง บ๊ายบายอันนี้คือเจ้าหญิงกกนกับ <laughs> ฟาร์มเทพกระเป๋าโอเค ถ้าเวิร์ดพรุ่งนี้ก็จะอีกแล้ว วันนี้เวิร์ดเล็กนะ พรุ่งนี้จะส่งอยู่ประมาณ100ถึง100กว่าบาทแต่ว่าถ้าสภาพอะ ดูเนี่ยพื้นเต็มหมดเลยนะ ให้ดูที่พื้นก่อนเลยพื้นจะเต็มมาก ไม่น่าจะแพงถ้ารองเท้ากีฬาไม่ต้องพูดถึงไปซื้อ ร้านรองเท้าผ้าใบประสิทธิ์ที่ถนนเดินก็น่าจะ ถูกกว่าเจ็ดทีแต่ถ้าเวิร์ดผมไม่ขายไงก็แนะนำเพื่อนๆดูโอเค
ใส่เสื้อไหมคะที่ตลาดไหมคะ
บายที บายที